ส่วนข่าวต่อไปที่เราโปรยปิดเบรกเอาไว้นะคะ เรื่องของการ์ดสถานบันเทิงที่ไปทำร้ายลูกค้าจนได้รับบาดเจ็บนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นพอมีการฟ้องกันเนี่ยมีการแบบว่าไปแจ้งความ ทีนี้ทางของสถานบันเทิงเนี่ยเขาก็เอาคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดออกมาเปิดเผย
อืม
แต่ว่าฝั่งผู้บาดเจ็บเนี่ยบอกว่ามันไม่ใช่คลิปทั้งหมดถ้าอยากจะเอามาเปิดเผยเนี่ยขอแบบยกมือไหว้เลยนะ
สวัสดีครับ อ่าก่อนอื่นผมต้อง ขอโทษอ่าพี่น้องสื่อโซเชียลทุกคนนะครับ
ขอทั้งหมดเลยได้ไหมจะได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดจริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างกันแน่นะคะ
ที่อ่าน่าจะเห็นกระแสข่าวหรือว่าเรื่องราวของผมที่เกิดขึ้น
นายสุวัฒน์อายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นรุ่นน้องของเอ็มมี่แม็กซิม
ซึ่งอ่าผมต้องกราบขอโทษจริงๆ
เขาอัดคลิปเลยอย่างที่เห็นในภาพ
ที่ทำให้ทุกคนเนี่ย
อัดตอนที่ยังนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนี่แหละ
อาจจะเข้าใจผมผิดหรืออาจจะมองผม
บอกว่าขอความเป็นธรรมหน่อย
ดูแบบอ่าไม่ดีเลยครับ
กับเรื่องที่ถูกการ์ดสถานบันเทิงรุมทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัส
ผมขอความกรุณานะครับ อ่าคลิปที่ผมโดนกระทืบตอนแรกนะครับ
แล้วทางฝั่งคู่กรณีเนี่ยเปิดภาพจากกล้องวงจรปิด
ขอความเป็นธรรมด้วยนะครับ
เห็นว่าตัวเขาเนี่ยนำปืนจากท้ายรถมาข่มขู่แล้วก็เข้าไปหาเรื่องถึงในร้าน
ช่วยส่งคลิปที่ผมถูกกระทืบ ตอนแรก คลิปที่ผมถูกทำร้าย
จนกลายเป็นว่ามีกระแสตีกลับมาที่เขาว่าเขาเนี่ยเป็นฝ่ายไปหาเรื่องก่อน
การที่ผมเอาปืนออกไปเนี่ย อ่าเหตุการณ์ที่ผมเอาปืนออกไปเนี่ย
เขาเลยบอกขออ้อนวอนร้านที่เกิดเหตุกับสังคมเนี่ย
ผม ไม่ได้พกกระสุน ไม่ได้ใส่กระสุนไฟ
ให้ช่วยตรวจสอบข้อเท็จจริงหน่อยอยากจะขอดูคลิปเหตุการณ์ทั้งหมด
สัก กระนัดเลยไม่มีกระสุน มีแค่ปืนเปล่าเท่านั้นนะครับ
เชื่อว่ามันจะชี้แจงที่มาที่ไปของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ค่ะ
ย้ำนะครับ ผมมีแค่ปืนเปล่า เท่านั้นนะครับ ในเรื่องของคลิปที่เป็นประเด็นหลักนะครับ ผมขอความกรุณานะครับ ขอความยุติธรรมนะครับ ช่วยให้อ่าช่วยส่งคลิปทั้งหมดนะครับ หรือคลิปแรก ที่เป็นประเด็นหลักเนี่ย ส่งให้กับทางตำรวจด้วยนะครับ ถ้าคุณบริสุทธิ์จริงนะครับ คุณอ่าไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายกันจริงๆเนี่ย คือขอความเห็นใจนะครับ ช่วยส่งคลิป อ่าทั้งหมดนะครับ หรือคลิปแรกก่อนที่จะเป็นคลิปที่ผมเอาปืนไปตบการ์ดนะครับ ช่วยส่งคลิปทั้งหมดคลิปแรกนะครับ ให้กับคุณตำรวจด้วยครับ
ขณะที่นายชยากรแล้วก็นางสาวเฟื่องระดาเป็นน้องชายกับแฟนสาวของนายสุวัฒน์นะคะก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดพร้อมกับตำรวจสืบสวนสน.โชคชัยเลยค่ะไปที่สถานที่เกิดเหตุนะคะซึ่งจากการตรวจสอบเนี่ยพบว่ากล้องวงจรปิดรอบๆกับสำนักงานโครงการเนี่ยมีกล้องวงจรปิดทั้งหมดสิบหกตัวใช้ไม่ได้ประมาณสัก สองถึงสาม ตัวนะคะก็จะมีการนำพยานหลักฐานเนี่ยไปมอบให้กับพนักงานสอบสวนตรวจสอบข้อเท็จจริงกันต่อนายชยากรเนี่ยบอกว่าอาการบาดเจ็บของพี่ชายเนี่ยค่อยๆดีขึ้นแล้วแต่ว่ายังต้องพักรักษาตัวในโรงพยาบาลอยู่แล้วก็ยอมรับว่าไอเหตุการณ์ทั้งหมดอ่ะคือพี่ชายก็มีส่วนที่ทำผิดพลาดไปจริงๆแต่ว่าภาพที่ออกมาภาพกล้องวงจรปิดที่เห็นเนี่ยมันไม่ใช่เหตุการณ์ทั้งหมดไงแล้วก็นอกจากพี่ชายของเขาแล้วเนี่ยยังอยากจะขอความเป็นธรรมให้กับน้าชายที่ได้รับบาดเจ็บไปอีกคนนึงเหมือนกันทั้งๆที่น้าชายเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยแต่ว่าต้องมาถูกทำร้ายร่างกายไปด้วยค่ะ
เราโดนทำร้ายรอบแรกแล้ว
เราโดนกระทำมาแล้วไงใช่
ใช่เราเราโดนกระทำรอบแรกแล้ว แล้วรอบสองเนี่ยคือคุณน้าเขาแค่จะมาเคลียร์แล้วคุณน้าเขาไม่รับรู้เรื่องอะไรเลย
ใช่
คือเขาใส่เสื้อยืดกางเกงบ็อกเซอร์รองเท้าแตะเขา
ชุดนอนเลยอ่ะอืม
เขาไม่ได้ต้องการที่อยากจะมีเรื่องหรือมามีปัญหากับใคร ส่วนคุณน้าผมก็อ่าคุณหมอมีนัดผ่าตัดเมื่อวาน
อืม
ใช่ ก็กรามหักแล้วก็กระดูกตรงตาร้าว
อืม
ใช่ครับ ตอนนี้ก็น่าจะผ่าตัดเสร็จแล้วก็อยู่ในช่วงที่น่าจะนอนพักฟื้นอยู่
พร้อมกันนี้นะคะ นายชยากรยังได้เปิดเผยคลิปวิดีโอวงจรปิดอื่นๆให้กับทีมสนามข่าวได้ดูด้วยนะคะ แต่เขาไม่อนุญาตให้นำมาเผยแพร่บอกว่านี่เป็นภาพของผู้เสียหายคนอื่นๆนะ ที่เคยถูกกาดของที่ร้านเนี้ยทำร้ายร่างกายเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้เป็นข่าว ผู้เสียหายเหล่านั้นเนี่ยมีหลักฐานอยู่และเอามามอบให้บอกว่าเอาไปใช้ต่อสู้ในชั้นศาลเพราะว่าอยากจะให้ช่วยยืนยันพฤติกรรมของการ์ดว่ามักจะใช้ความรุนแรงจริงๆอย่างไรก็ตามนะคะ ก็มีรายงานข่าวค่ะว่าพนักงานสอบสวนสนโชคชัย เตรียมที่จะเรียกทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งต้นสัปดาห์ที่จะถึงนี้ ก่อนจะพิจารณาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ